สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับรายการวิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับ ก็ได้นำพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม พิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระสมเด็จ ที่ ถกเถียงกันนะครับมากที่สุดในวงการพระเครื่องพระบูชา และก็เหรียญคณาจารย์นะครับ บางท่านนะครับก็จัดให้เป็นพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นพิมพ์ปกโพที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังษีนะครับเป็นผู้สร้าง แต่บางท่านนะครับก็ยอมรับนะครับ โดยให้เหตุผลว่าขาดหลักฐานและการยืนยัน ที่แน่นอนนะครับ และก็ไม่มี เอกลักษณ์อันสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เหมือนเช่นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ หรือว่าพิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม และก็พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะของพระสมเด็จวัดระฆัง โฆสิตารามนะครับ เช่นมวลสาร ของพุทธคุณนะครับ การกัดขอบทั้ง4ด้าน และก็ความหดตัวของมวลสารจนปรากฏร่องรอยของเม็ดพระธาตุ รอยรูพุน เข็มรอยหนอนด้น รอยปูไต่ และรายละเอียดอื่นๆ อีกหลายประเด็นนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพระที่มีจำนวนน้อยมาก ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกนะครับ จึงทำให้วงการพระเครื่องไทยเรา ยังไม่จัดให้พิมพ์ปกโพที่พบอยู่ทั่วไปเป็นพิมพ์มาตรฐานของสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จเป็นผู้สร้าง ส่วนใหญ่จะอนุโลมให้เป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพเนี่ยนะครับ ก็มาโด่งดังมากนะครับในสมัย ที่พระสมเด็จ บางขุนพรหม เปิดกุเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ และพบพระสมเด็จบางขุนพรหม มีพิมพ์ปกโพนะครับ ผู้คนจึง แตกตื่นว่ากันว่ามีพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ปกโพเช่นกันนะครับ พระนามว่าพิมพ์ปกโพมาจาก พระพุทธศิลป์ เป็นองค์พระพุทธปางสมาธิใต้ร่มโพบัลลังก์ โดยประดิษฐานในซุ้ม ครอบแก้วอันเป็นสัญลักษณ์แห่งการบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธองค์นะครับ และศิลปะพระพุทธรูปใต้ร่มโพนี้ได้รับความนิยมในการจำลองการพิมพ์ พระเครื่องเรื่อยมาจนถึงยุคสมัย ทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นที่นิยมกันมากเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พุทธลักษณะนะครับทั่วไป ของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับจะเป็น พระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในกุ พระเจดีย์ของวัดใหม่อมตรสนะครับสภาพขององค์พระสมเด็จจึงมีขี้กุ และก็มีเอกลักษณ์ของกุ วัดบางขุนพรหม โดยเฉพาะ และก็มี ข้อที่น่าสังเกตนะครับตำหนิศิลปะแม่พิมพ์ของ โพจะปรากฏ ช่อโพอยู่ประมาณ20ช่อ ครอบคลุมอยู่ด้านบนและด้านข้างของพระเศียรพระประธาน สำหรับการพิมพ์ด้านหลังขององค์พระนะครับมีเพียงพิมพ์เดียวเท่านั้นก็คือพิมพ์หลังเรียบนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนะครับ พระพุทธศิลป์ขององค์พระประธานและฐานทั้ง3ชั้นจะหนาใหญ่สง่างามคล้ายพิมพ์เกศบัวตูม นะครับสังเกตได้จาก ลำพระกร จะอวบอ้วน พระเพาหน้าตักนะครับ จะหนาใหญ่ฐานทั้ง3ชั้นจะหนาและใหญ่กว่าพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็หากตัดซุ้มโพออกศิลปะจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม ก็ต้องยอมรับนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ปกโพเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ ดังคำที่ว่างมเข็มในมหาสมุทรกันเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับที่เพื่อนๆได้ชมนะครับ จะ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ความเหี่ยวย่นอะไรพวกนี้จะเห็น ทั่วไปนะครับ ทั่วองค์เลย นะครับ ขอบด้านข้างนะครับการกัดนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย การกัดด้านข้างนะครับ จะตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับความเหี่ยวย่นเป็นชั้นๆเลยนะฮะ พุทธศิลป์งดงาม มากๆเลยนะครับ เนื้อหามวลสาร นะครับ นี่แหละครับ ถ้ามีคราบกุนะครับ พระองค์นี้ ต้องมองว่าอยู่ในกุบางขุนพรหมแน่นอนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ปกโพเนี่ยจริงๆถ้า อ่านมาหลายตำราเนี่ยครับ คือ มีมาตั้งแต่สมัยวัดระฆังแล้วครับ เพียงแต่ว่า คนมาเข้าใจว่า เจอในกุบางขุนพรหมนะครับแต่จริงๆมีมาตั้งแต่ สมัยวัดระฆังแล้วนะครับนี่ครับด้านหลัง งดงามนะครับ มีรอยกด นะครับ เนี่ยด้านข้างๆเป็นชั้นๆริ้วๆเลยนะครับ ตัดเป็นรอยเฉียงลงมานะครับ จากด้านหน้าไปด้านหลัง นะครับ คราบอะลาโกไนท์นะครับคราบปูนที่สร้างตัวขึ้นมาเนี่ย จะปกคลุม นะครับ เป็นหย่อมๆในแต่ละพื้นที่ มากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ความเหี่ยวย่นนะครับม้วนซุ้มครอบแก้วนี่ม้วนเลยนะครับ ม้วนเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าพุทธศิลป์ดูง่ายนะครับแล้วก็ พระเนี่ยผ่านการใช้มาน้อยมากนะครับ เส้นสายยังคมกริบเลยนะครับ สังเกตที่เท้าท่านนะครับพระบาทท่านเนี่ยคือจะเป็นเส้นเรียวเลยนะครับ และก็มี เส้น ผ้าทิพย์นะครับ ด้านล่างองค์พระก็เป็นเส้นคมเห็นได้ชัดนะครับ ตังอิ๋วนะครับ จะขึ้นแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยซ้าย จากซ้ายมือเราเนี่ยครับจะเห็นเป็นคราบเลยนะครับครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับ ดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ ว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ดีมากครับ ตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับ คือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่คงเคงไปไม่คงเคงมานะครับ เจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับ การก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ จะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับ ก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับ เข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับ เพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับ ไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับ อาจจะทำมาจากเรซินนะครับ 2นะครับ ฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับ จะเป็นพระใหม่นะครับ 3 ฟองเล็กลอยขึ้นเร็ว เป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10 ปีนะครับ ไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4 ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับ เป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5 ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับ และอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับ เป็นพระเก่ามีอายุนะครับ เป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอน ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ